ลุกขึ้นมาแม้ยากลำบากหลายพัน ใจเราแกร่ง ต้องไม่กลัวเชื่อมั่นในตัวเองอย่ายอมแพ้ ลุกขึ้นมาสู้ด้วยใจ
ครับวันนี้ประธานสโมสรปัตตานี เอฟซี นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรวิทย์บารู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปัตตานีเขตหนึ่ง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดอะเรนโบว์สเตเดียม สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี กับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกทรี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้ ควีนแคนนอนลังกาสกาปืนใหญ่นางพญาตานีปัตตานี เอฟซี เปิดบ้านดิเทพชัยศรีอนันต์
สนามเรนโบว์สเตเดียมนะครับพามาชมการแข่งขัน
หมายเลขแปดมูฮัมหมัดนาเซอและ
ฟุตบอลไทยลีกสามนะครับ ระหว่างระหว่างทางด้านของ
หมายเลขเก้าคิมจินฮยอง
ปัตตานี เอฟซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนระนองยูไนเต็ดครับ
หมายเลขสิบ ฟิลิเป้ นูเนส
ก็วันนี้มีผมมาที่นัสรี นัสรีย้อนมาครับ อาลงกรณ์สิทธิชัยแทงมาช่วงนี้อภิวัตเข้าขวายิงลูกนี้หูย อภิวัตครับ ได้ยิงด้วยขวาครับทางด้านของอภิวัตสุวินัยครับ บอลไปติดมาเอาละครับมูฮัมหมัดดาเซ่ยังไงยกเข้าขวาเอาละครับเปิดยัดเข้ามาลูกนี้อลงกรณ์สิทธิชัยเข้าขวาดีดโค้งๆโอ้โห ไม่ตรงกรอบนะครับทางด้านของอลงกรณ์สิทธิชัยครับ อยู่ที่บอลเป็นอดิเทพ ชัยศรีอนันต์นะครับ ทางขวาเอาละครับเล่นสั้นๆมากับฟิลิเป้หนึ่งสองมาครับมาที่อดิเทพเปิดยัดโค้งๆเข้ามาลูกนี้ได้มงเลยก็ชนเสาโอ้โหลูกนี้เคลียร์ไม่ได้อภิวัตโอ้โหยังเคลียร์มาอดิเทพตัดมาทางซ้ายเข้ามือทางด้านของไซฟูโอ้โห ได้มงเข้ามาบอลไปชนเสานะครับ มาครับโอ้ดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะมงเข้ามาของ โอ้อยู่ตรงนั้นน่าจะเป็น พนุพันธ์เป้เข้าเท้าขวายิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้ยเข้ามือทางด้านของไซฟูมายีครับ มาจากด้านหลังครับเจษดาหักข้อมาฟิลิเป้ตีลำยูเทิร์นมาทางซ้ายฟิลิเป้หนีมาได้เอาละครับฟิลิเป้เท้าซ้ายอยากหักข้อเข้ามาเชลับลูกนี้โอ้ย ให้มาอลงกรณ์สิทธิชัยจับจังหวะเปิดยัดเข้ามาโค้งๆเข้ามือด้านของไซฟูมายีครับ โอ้โห คว้าบอลไว้ได้ไซฟูมายี เอาละครับทางซ้ายเปิดยัดเข้ามาตัวกีไม่ถึงมาเข้าทางวุฒิชัยเข้าขวาก้มหน้ายิงด้วยขวาลูกนี้โอ้ยออกหลังไปครับ กลับมาที่มารอนซิวาไหลมาทางซ้ายครับอนุวารากอาชากมาทางซ้ายอนุวาแว้นมาแล้วอนุวายิงด้วยซ้าย โอ้โหอนุวาบอลไม่ออกด้วยโอ้ยเลยออกข้างไปครับโอ้โหอนุวากูวิงครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเอาละครับหักมานาเซหักข้อมาทางขวาคิมจีฮยองหลุดเข้ามาดีลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหและมีธงขึ้นมาครับ โอ้โห ไปได้ครับลูกนี้จังหวะหักข้อของโมฮัมหมัดนาเซโกแลครับ หักมาติดทางด้านฟิลิเป้เข้าเท้าซ้ายฟิลิเป้ยกเข้าซ้ายมาแหวนมา โอ้ย ฟิลิเป้ โอ้โหร่างมาทางซ้ายครับตรงนี้ต้องแสงเดชนะครับ นี่ครับโค้ชรุนครับ นิรุน เอาละครับฟรีคิกตรงนี้ปั่นด้วยขวาโอ้ยไปไหน โอ้โหจังหวะปั่นด้วยขวาครับลูกนี้ครับ เกละมาเดินพนุพันธ์จังแก้ว พนุพันธ์เต็งเกาะคีเต็งเกาะคะแนนครับโอ้โหไปไม่ผ่านครับกลับมาที่ฟิลิเป้เอาละครับฟิลิเป้เปิดยัดเข้ามาเกี่ยวด้วยขวามาได้ครับภูเก็ตเข้าซ้ายภูเก็ตลากเข้ามาภูเก็ตยิงด้วยซ้ายหูย ไม่ตรงกรอบครับภูเก็ตเวิร์นคอนครับ โอ้โหไปไม่ผ่านครับตรงนี้ครับ
ระนองยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวผู้เล่น
อนุวาแทงมาทางซ้ายเติมขึ้นมาแล้วครับซัฟวันอาแวโยกเข้าขวาซัฟวันอาแวหักมาทางซ้ายเอาครับซัฟวันหักข้อมามงลูกนี้หูย ยังไม่ตรงกรอบนะครับทางด้านของซากิรินครับ ตีกระสมครับดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งซัฟวันอาแวครับเปิดยัดเข้ามาครับซากิรินได้มงครับ เขากลางมาอีกครั้งหนึ่งครับ ไหลเข้ามาที่ซากิรินยกกระดกมาวัยรุ่นเกาหลีโอ้โหไม่ถึงด้วยแล้วจังหวะนี้จับจังหวะไหลมาทางซ้ายซัฟวันยิงด้วยขวาโอ้ยเซฟไปได้ โอ้โห ซัฟวันอาแวครับ ดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของอลงกรณ์สิทธิใจยกมาทางซ้ายซัฟวันกดด้วยขวาครับ โอ้ยังไม่ตรงกรอบอนุวาเอาละครับอลงกรณ์สิทธิชัยยัดเข้ามามารอนยิงด้วยซ้าย โอ้โห ดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งอลงกรณ์สิทธิชัยครับหักข้อเข้ามาครับโอ้โหมารอนซิวาไอบราซิลครับฟิลิเป้ชิปยาวๆมาแล้วก็ชาร์จเซฟไซฟูมายี super save ครับลูกนี้ครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อใช้อีกครั้งครับโยนยาวมาน้ำหนักดีเลยครับแล้วก็ชาร์จลูกนี้ของทางด้านสกิรินติกสมครับ มาที่อลงกรณ์สิทธิชัยครับกลับมาที่อนุวากูวิงไหลมาฟิลิเป้อ่าแล้วครับเท้าซ้ายฟิลิเป้ข้างในกรอบมีเติมห้าคนแล้วมงเจ๊งเลยเรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของปัตตานี เอฟซีครับ ขยับนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากการมงของทางด้านมุฮัมมัด อิรวันเดเรครับ
ปัตตานี เอฟซี
โอ้โหเรียบร้อยครับทางด้านของปัตตานีเอฟซีครับ
ทำประตูขึ้นนำระนองยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากผู้เล่น หมายเลขห้าสิบเก้า
โอ้โหเรียบร้อย
มูฮัมหมัดอิ วันดือเร
มุฮัมมัดอิกิรินติกสมสากิรินเปิดชิปยาวๆโอ้โห ไม่ได้โอ้โหพยายามจะชิปลูกนี้ครับ ไม่ได้หมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขัน
ปัตตานี เอฟซีครับเอาชนะทางด้านของระนองยูไนเต็ด
ปัตตานีเอฟซี ระนองยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์
ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจาก การยิงของทางด้าน
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
มุฮัมมัดเอราวันเดเรนะครับ โอ้โห
ครับ
วันนี้ก็เป็นเกมที่มันมากๆครับปัตตานีเอฟซีนะครับเก็บสามแต้มในบ้านได้นะครับ
ก็ ยังอยู่ใน ห่วงเวลาของการแข่งขันนะครับไม่อนุญาต ให้
ก็สำหรับวันนี้พวกเราทีมงาน Calisto Live นะครับ
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องลงไปในสนามโดยเด็ดขาด
หากมีผิดพลาดประการใด
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่นะฮะ
ต้องขอมาอัพขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
อาจจะต้อง เข้มงวด นะฮะเพราะว่าอยู่ในห่วงเวลาของการแข่งขัน
แล้วก็สำหรับวันนี้หมดเวลาของผมนะครับอดุลนาซิสโกมาโตโนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ซึ่ง